เวลากลับบ้านได้ทำกิจกรรมดีๆ สนุกๆกับคนในครอบครัว บอกเลยว่ามันเป็นการเติมพลังใจแล้วก็มีความสุขมากๆค่ะเพื่อนๆ วันนี้แอนจะพาเพื่อนๆไปตะลุยทำกิจกรรมหนึ่งวันกันที่จังหวัดชุมพร
และแอนก็จะพาเพื่อนๆไปตกปลาหาวัตถุดิบเอามาทำเมนูบ้านๆหรอยๆกันค่ะ
และก็จะพาเพื่อนๆไปชิมฝีมือแม่กันค่ะ บอกเลยว่าเป็นเมนูง่ายๆหรอยจังหู้ถูกใจเพื่อนๆแน่นอนมาแล้วก็ตามแอนกันไปเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก่อนที่จะไปตกปลาตอนเช้าแอนก็มาเยี่ยมแม่ยาก่อนค่ะ แม่ยาแอนนี่อายุ 90 กว่าแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่ายังแข็งแรงมากๆ วันนี้ก็มาเก็บลูกม่วงเบาที่บ้านแม่ยาลูกเติบๆเลยค่ะแม่บอกว่าให้เอาไปทำเมนูแกงส้มค่ะเราจะไหวจัดเมนูแกงส้มหรอยๆเพื่อนๆได้รับชมกัน ได้ลูกม่วงเบาสวยๆแล้วเดี๋ยวตามแอนไปตกปลาด้วยกันเลยค่ะ ก่อนจะไปไม้ตกปลาของพวกเราวันนี้นะคะ เราก็ต้องมาเติมพลังด้วยของหรอยๆกันก่อน วันนี้ก็จัดเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อเปื่อย ก็เบิ้ลชามที่ซ่องด้วยบะหมี่แห้งเนื้อเปื่อยค่ะเพื่อนๆอิ่มท้องแล้วก็ไปตะลุยตกปลาไม้เด็ดไม้เดิมของเรากันดีกว่า ไม้นี่เพื่อนๆถ้าได้ติดตามแอนก็คงจะคุ้นเคยกันค่ะ ตรงนี้เขาก็เรียกกันว่าสะพานทุ่งค่าค่ะเพื่อนๆเป็นไม้ที่อยู่ใกล้บ้านแล้วก็แอนชอบมาตกมากๆ เพราะว่ามาทีไรก็ได้ปลาติดไม้ติดมือกลับไปทุกครั้งค่ะ ไม้ที่นี่ก็มีทั้งปลาเล็กแล้วก็ปลาใหญ่เลยค่ะ บอกเลยว่าถ้ามาตกนี่ได้ลุ้นแน่นอน มาถึงนี่แม่ก็ไม่รอช้าเลยค่ะเพื่อนๆวัดปลากันแบบรัวๆเลย แม่ก็ได้ปลาตาเดียวมาอีกแล้วค่ะ ตกปลาที่นี่ทุกครั้งแม่แกก็จะได้ปลาตาเดียวแทบทุกครั้งเลยค่ะเพื่อนๆ
ส่วนหมายนี้เป็นปลาทรายตัวอวบๆอ้วนๆเลยค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาลุ้นปลาใหญ่แอนแนะนำให้ใช้เป็นเหยื่อเป็นค่ะ ที่นี่นะคะ เคยมีคนได้ปลากระพงตัวหลายโลเลยค่ะ ส่วนหมายนี้แม่ก็ได้เป็นปลาจวดค่ะเพื่อนๆ วันนี้พวกเรามีเวลาตกปลากันไม่นานค่ะเอาว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปตะลุยผักสวนครัวของแม่กัน และนี่ก็คือผลงานของพวกเราวันนี้ค่ะเพื่อนๆ ถึงวันนี้ปลาจะได้ไม่เยอะมาก แต่บอกเลยว่าได้เมนูหรอยๆแน่นอน
ได้ปลาสดๆแล้วก็ต้องไปหาผักสดๆเอามาทำเมนูหรอยๆกัน
ผักสวนครัวปลอดสารแม่ปลูกเองกับมือเลยค่ะ เพื่อนๆดูน้ำเต้าฝีมือแม่สิคะปลูกเติบเติบสวยๆเลยแม่บอกว่าเดี๋ยวต้องเอาไปจัดเมนูแกงน้ำเต้าหรอยๆกันค่ะได้ผักสดๆแล้วก็ตามไปในครัวพร้อมๆกับแอนเลยค่ะเพื่อนๆได้ผักสดๆก็จัดน้ำพริกกันครกเติบๆเลยค่ะ และปลาที่พวกเราตกกันมาได้วันนี้ก็จัดเมนูทอดน้ำปลาค่ะเพื่อนๆปลาสดๆแค่เอามาหมักน้ำปลาประมาณ 10 นาทีแล้วเอามาทอดแบบนี้นี่บอกเลยว่าอร่อยมากๆ เป็นเมนูง่ายๆที่อยากให้เพื่อนๆได้ลองกันเลยค่ะ นาทีนี้บอกเลยว่ากลิ่นปลาทอดนี่มันหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆและวันนี้แม่ก็จัดเมนูแกงทีน้ำเต้าใส่กระดูกหมูน้ำเต้าแบบมันหยังหยังฝีมือแม่ปลูกเองกับมือค่ะเพื่อนๆ
เมนูบ้านๆหรอยๆวัตถุดิบหาเองกับมือก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ
มาหรอยจังหู้พุงกลางด้วยกันค่ะเพื่อนๆ